พ็นอไดอิละตอนนี้เมือม่อยเมื่อยแห,งห้งบมโย้ยนี่เ่ราอ,อิละกินทุกมือนี่ฮะนาะงโ,โอ้โดยเมื่อยหันใจผื่นบ่นังกาบสบายดีสบายดีสวัสดีเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเอซีกันเบิดสุขุสุคนเบิดสุมองสุบอน ผมว่าสิเป็น่อแม่พี่น้องฟังลราฟังไทยต่างประเทศเนาะกันยินดีตอนหับเข่าสุส่งบาพามีอีกแล้ว่มแม่พี่น้องเลยมาพบมาพ่อมือนี้ทางบาพามีกับเขามาที่บ้านเฮือนซานของน้องเข็มเพิินพี่น้องเอ้ยซึ่ง่ามือนี้เนาะทางบาวพามีก็มีเงินจํานวน1000บาทพี่น้องก็เป็นเงินอายใจดีเพิิอนอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นกับบุปผสคงออกสื่อออกน้ำเพิ่นกับหายบาวพามี เป็นสะพานบุญไห้มามอบไห้ทางน้องเค็มเพื่อนพี่น้องเอ๋ยทางบาวพมีก็ต้องขอกราบขอบุญขอบคุณเดอ้อไอนะ้เนาะขอไห้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบวให้ได้ความไข่บวให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคามุ่งมั่นปรารถนาเดอ้อไอ้ให้น้องเค็มมามม้อนี่ก็ขอให้กลับคืนไปหาอา้ลอยเท่าพันเท่าเดอา้อซาถูกอะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะตอนนี้บาวพมีก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง เขาไปเบ่งไปส้มเนาะอยู P ่ทางเฮือนนองเข็มหรือว่าบอนเพิินเฝ้าส่วนอ้อยผมพอมๆกันเลยผมแม่พี่น้องเลยนะโอเคผมแม่พี่น้องเลยเนาะตอนนี้ทางบาวพามีกะมาต่อกันเป็นอีพีสองผมแมพี่น้องเลยก็อยู่ที่เฮือนซานของนองเข็มคือเก้าเนาะผมแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวสิเขาไปถักทายสบายดีทางเอื่อแหลกก่อนพี่น้องเลยผูาเพิ่นเฮ็ดยังเนาะกะลูกกุ้งอยู่พี่น้องเยอ่าสบายดีเอ้ยโดยเห็ดกินยังน้อ โอ้สินมือสื่อมาให้บอกดังไฟอันดังพื้นนอกบริมีทานบอกโอ้ดยทางน้องสาวคนไปใส่คนนั่งเลยคนละหมื่ยมือนี่แขกคนมาลายบ่ามือนี่โอ้ถือว่าคนมาลายน้องๆเพื่อนกินเข่าลวบ้ามือนี้ ยังกำลังกิเห็ดกินอยูโอ้กำลังกิเห็ดกินโดยโดยอันเดียวให้เอื้อเป็นเห็ดกินก่อนคือห้าซื้อหมูมาให้เพิ่นมือเศร้านี่สองกิโลเกำลังเสียปิ้งหมูโดยโดยป้ามันบวอูดเอ้าขึ้นบนนอนบวเอื้อยนี่ฮะโอ้ยโดยดังอยู่นอกบทพนท์จบเลยโอ้ยโดยโดยดังอยู่หน้าเงา ถ้าเกิยเพื่อนก็คือซิเมนท์ถ้ากับเสียหญาแล้วเนาะทั้งน้องเค็มเพื่อนก็เสียหญาแล้วก็นอนพักพรเนาะแขกมาไลยมาอนีิเนาะทีมงานยูทูบเบอร์คือว่าไลยได้โดยโดยอ่ะเดี๋ยวไปหาน้องหล่าพันก่อนเนาะโดยไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อนดังไฟก็ลุกกุกกลัวเลยใครแต่ว่ายังว่าได้กินน้ำเย็นเนยมีตู้เย็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันเป็นตู้เย็นอัน จ้าของอันเทีย่ยงหน้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าเอื้อยเพิ่นมาเห็ดเวียกเห็ดงานหรือว่ามาเฝ้าอ้อยเนาะพี่น้องโดยป้าเอาื้อย์ลำพรมาหาหน้องเพิ่นจังไดเนาะน้อ,นองสาวนี่พี่น้องเอ้ยคือมื้อนี้นก็แขกคนมาหลายเนาะพี่น้องเนาะมาหาเพิ่นว่าเพิ่นอมื่อยได้มื้อนี้โอ้ทางอีหล่าโดยล่าอึ้งไหบ่โดยเมื่อยบ่ อ,อ๋อกินข่าวอะไรบ้ามือนี้น,ออน้องล่ะยังบัง่ได้กินยันงไม่ทำอะไรกินคือว่าแขกคนกมาลายบ่าน้องมือนี้เวลาน้องเคนโดย,โดยทางแม่เพิ่นกำลังเห็ดกินดโดยแม่เจ้ากำลังเหตุกิน,กนเป็นอะไรเมื่อยบ่อีนางเป็นอะไรละ่ะเมือ่อยเมื่อยบม่ได้เจ็บหัวเจ็บยังบ่บ่เมือ่อย เมื่อยซื่อเพียเลยพียเลยโอ้คือมื่อนี้ก็หลายคนได้มาหาน้องเพื่อนได้พี่น้องเลยเมื่อยห้อนบ่ได้ผัดพัดลมบ่นางคือว่าแนวใดโบได้ผัดอยู่เทิงคือบ่เอาลงมาผัดหรือว่าเป็นแนวใดอันไหนโน้ตผัดอยู่โอ้พัดลมอยู่เฮือนนี่ยมีสองอันแล้วมันเพ่โบอันหนึ่งหรือว่าอย่างไรเลยมันห่างอันหนึ่งโดนคือน้องเพื่อนกามีเด้พี่น้องเลยเนาะปักไฟอยู่นี่เนาะหลานเนาะ <โ>แต่เพิ่นกระโบมีพัดลมผัดกลางคืนในสานางบัดนอนเห็ุจังได้นอนพ่นนะพ่นกับเพยพวกมาเปิดระห่มออกมาโดยโดยตอนนี้น้องเพิ่นกระเมื่อยเพิ่นว่าน้องอีหล่าเพิ่นนอนเมื่อนี้กระคันว่าบบมีอันมีแนวมามอบให้ก็คือสิบบลลกวนน้องเพื่อนนาองพอนเนาะว่าน้องเพิ่นเมื่อยอีหล่ายังบันกินเข่าแต่เศ้าบ่อนาอโดย อ่าสมุดเด้ออเรื่องหลาเด้อคือสิแนะนําว่าถ้าว่าเมื่อยน้องหลักเนาะเมื่อยก็คือเพื่นมากกระบอกเพื่นก้อนถ้าพื่นจะทายก็ก็ให้อีลาบอกเพื่นน้องหลาเด้อพอาะวอ่านท้องเพระท่านกินเข่าวบราท่านกินน้ำกระบอกเพื่นก้อนเนาะอันท้องกินเข้าแล้วยังทายเพราะว่าอันก็คือพอยังเพราะว่าน้องกับสุขภาพร่างกายก็บอก่อยแข็งแรงปันได โดยน้องหล่าเนอะก็คือสมุดว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเนอะเพิ่นฝากมาถามคันเพิ่นมีรางวัลหรือว่านำปิ๊บนำใจอยากห้อายหรือว่าคนอื่นๆพาอิหล่าไปหาแพทย์หาหมอไปกวดสุขภาพน้องหล่าทางน้องหล่าสิไปบะไปอ๋อแตคือคะแนนมันดีโดยโดยอาการนี่เมื่อยเคยเข่าสลมบ่บ่เคยบ่ละโอ้แบบเข่าสลมเข่าน้ำเกลือนี่ อีหละสมุดมีผู้ใหญ่เพิ่นขาวน้ำเกลือหรือว่าสโลมให้ในอีหละอยากใส่บ่อยากใส่โดยตั้งแต่ไอตั้งแต่ไอเตียงมาซอยเรือหรือว่าพาไปหาหมอจากมือน,น,นั่นก็คือบ่ได้ไปเสกสุขภาพเลยบอนา้องโดยโอ้โดยโดยเพราะราคารักษาต้นนั้นนะ่ะแพงบอน้องแพองอยู่โอ้ถ้าไปนี่เฮาต้องไปโรงหมออ่าโรงหมอเซโนบ่หรือโรงหมอแขวงโ้งหมอเซโนห้งหมอเซโน ห้องหมอกุ่มเนี่ยบ้าห้องหมอเนบ่โดยโดยได้นอนอ่ะคือหลายคืนเติบบ่านนองละตอนนั้นคืนเดียวคืนเดดียยวโนอนคืนเดียวค่ะเพิ่นโดยใส่ยาให้บ่หรือว่าใส่อยาเลยใส่ยาให้ใส่แต่ยาบ่โดยใส่น้ําเกลือทุ่งหนึงโดยที่ว่าน้ําเกลือขึ้นบ่เนาะโดยโดยอ่ะสมุดอ่ะกรลำพรเนาะสมุดอ่ะมีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นเนาะหรือว่าเพิ่นซอยเข้ามาอีก คือซื้อน้าเกลือโดยสมมุิว่าซื้อน้าเกลือมาใส่เอื้อยใส่ให้เพลินได้บ่อัวนี้จะต้องให้ทางอาซีวาจันแนนอให้ทางอันแพทย์หมอเพลินว่างให้ฮะนะโดยโดยโดยสามารถใส่ได้โดยโดยเพราะว่าเพลินกับพอเฮียนมาอันนี้แน่เออลำพรกับพี่น้องเลยเนาะโดยกับพอได้เนาะวลาเบ็จับเส้นเอียงนะโดยแต่กะเฮาต้องไปกวดเบื้องนาะอีหล่าเนาะ ว่าสุขภาพเฮาเป็นคนว่างหายนะเพราะว่าคือมันเมื่อยนี่แบบเมื่อยคือแบบชิว่าแนวใดรบ่น้องล่ะบอกบ่ถือบ่เมื่อยแบบมันเมื่อยเป็นอะไรบ่นน่องหลาเมื่อยนี่เมื่อยแบบคือคนตกใจนี่บ่ใจนี่เต้นบ่เต้นตุบๆเต้นตุบๆเกิดโดยก็คือคนเมื่อยนี่แล้วก็เป็นพยานหัวใจนี่เนาะโดยโดยจะเหตุแห่งหัวใจนี่เต้นไวขึ้นแมนโดย ถาชุมเฮาสิพานองผลไปน้องพี่น้องเนาะก็คือคือสุมเหามาไทยคือไอมาไทยน้องหลานเนาะก็คือก็ได้แต่ถ่ายให้เพิ่นเบิงน้องหลานไอแต่ว่าเพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นกะสวยเขามาคือไอกะเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นน้องพี่น้องเนาะอยากสวยเหลือน้องเพิ่นอาสมทบเนาะหรือว่าสวยเหลืออยากห้พานอง่นไปหาแพทย์หาหมหักษาเพิ่นเพิ่นกะตั้งแต่อันไอเตียงเนาะสามปีขึ้นหลังบ่ พาไปเลยกับโบได้เ<น>สกสุขภาพทางกายเลยอ่าสาเหตุว่าที่อีหลาโบได้ขึ้นไปนอนน้ำแม่แตคือย่านย่านโดนตกใจตกใจโดยแบบวเถิงมันกับโบได้ปูปแป้นน้องเนาะเป็นฟากระจาดทางห้างทางห้างวงพี่น,อน,น้องเลย,อ,ยอันด้อนเติมเพราะอันน้องหลาดอันมานอนในนี่ค่ะนอนในกระ๊อบนอนได้เดือนหนึ่งแล้วโอเดือนหนึ่งยอันตกี้หัน พ่อกับแม่เจ้านามาก่อนบอกมาอันเฝ่าสวนอ้อนในเจ้าฮะก็ออกมาบอกเมื่อฝ่าองกันตะกี้นู่นนอนตุ่มตรนั้นอ๋อนอนตุ่มห้างนั้บอกเพ่และมันพ่อปุ๊กให้ใหม่อ๋อโดยโดยคือฮากับบุญได้พ่อกับพ่อเพิ่นคือแต่ละมือในเพิ่นไปใช้ของหลาพ่อเจ้าไปเลาะหัวหลาะสวนเลาะหัวหลาะสวนไปเป็นฝ่าุ่นเลยบ่กโดยยันงัวเข้าไปกิน้อยคือเข้าถือน้ำไปน้ำบอกโดยอ๋อคือคำแล้วเพิ่นจะมานน้องเนาะ โดยทางพอเพื่อนก็มีอันพยาธิประจําโตคือยังก็ลักตอมลูกหมากตอมลูกหมากเนาะใหญ่เติบโตละบ่ฮู้โดยก็คือมันอักเสบเนาะต้องเลยแล้วยันให้เพิ่นเจ็บแม่นบ่โดยเจ็บเพื่นเวียกนักบ่ได้อีกบัวน้องโดยก็คือน้องเพิ่นก็มีพยาธิเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บพอเพิ่นอีกอ๋อคือว่าน่าสงสาร มีเอฟซีเพิ่นถามเข้ามาหลายฐานเพิ่นวะพี่น้องเอ้ยก็คือเรื่องเฮือนเรื่องสั้นกะมีน้องหละเนาะอยู่บ้านพุ่นไก่ลังใหญ่เติบบ่อยู่เฮือนอีหละพ่อสองห้องสองห้องแล้วแล้วบอน้องยังบ่แล้่กับเบื้องกับไปซ้ำแผ่นเนี่ยลมผัดไปลมผัดไปซ้ำแผ่นโดยโดย ในยกับพี่น้องอีลาในมีจะคนเกาะเอื้อยอายนี่ทรงสามคนเพิ่นอยู่ในบ้านบ่เลยพิ่นไปใส่อายของเท่านี้โดยระเจ้าไปเอาเมียพูแล้วเอาเมียบ้านอื่นโดยอีกผู้หนึ่งกับผู้อยู่ปากเซผูอยู่ปากเซโดยปักเซสวรค์กับไก่ขันติบแมนแมนเดี๋คืออีหลากับโบก้าอยู่เพื่อนผู้เดียวแลวก็มาออกมาอยู่เผ่าสวนอ้อยน้ำแม่โดยโอ้โดยโดย ที่เพื่อนมาเผ่าสวนอ้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเดือนอะไรก็น้องละเดือนล้านหาเดือนล้านหาหรือสองพันกว่าเยสองพันกว่าคือล้านหานี่ไหลเป็นครอบครัวบริหารดีว่าให้เป็นบุคคลครอบครัวอ้เขาน้ำสัมปานี่คือซื้อโดยสอบหนึ่งกะจะตกเป็นเจ็ดแสนกว่าเนาะเนาะหรือประมาณพันกว่าบาทพันสองแล้วพี่น้องเปพันสองพันสามเลยเนาะแต่ละอันกะ หักษาซื้อยุกซื้อยากินอีกแต่ละมือน้องๆเนาะคืออิหลาก็กินยาบ่แต่ละมือนี่โดยยาเบิร์ดเราบริกินยาเบิร์ดเราบริกินอีหลากินยาอย่างไรลูกเอามาให้เบิ่งดเอามาให้อายเบิ่งดูฮานองละไปใจแหละโดยเนาะพี่น้องก็คือออหลาก็กินยาตัวนี้บ่น้องแต่ละมือคะโดยโอ้ดีประดงขอเจ็บเ้นเนาะพี่น้องตานโรคอัมพาตไข้หลังอุตัน โดยกินแล้วรูสึกดีลกายแนวอยู่โดยน้องกินมาโดนแลวบยานีโดนละเนปีปีหนึ่งยาเป็นแคปซูลนี่บริกินเลยบยอันนี้กวดละกวรละร้อยบาทน้องน้องละแมนบอแม่นละน้อยพอเนาะประมาณเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเนาะคืออันตอนนี่ฮะอีหลัาบริกินยาอันนี้และเมื่อยป่ะน้องโดยโดยโดยอันนี้เป็นยาพื้นเมืองลาวพี่น้องเนาะ ยาพื้นเมืองคือซื่อนี่ซื่ออันเป็นตุกบอนองหรือว่าซื่อเป็นศพอ๋อเพราะว่าเขาก็ซื่อตมงบเขาน้องละเนาะคือแบบไปหาแพทย์หาหมอนี่เพื่อนก็จะจัดยาให้นอลํำพอนเนาะเพื่อนก็กวดเบิงะนแต่ว่าน้องเพื่อนก็คือบ่ได้ไปพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า มันกะห้าบุรงบุท่านมั็นบ่อนองละเนาะเ็เลยบด้ไปเราต้องใช้เงินลายเด้้าเป็นพญานหัวใจนะโอ้เลยแต่ว่าจะซื้อยากินเท่ากับว่ากินยาทุทีบเนาะอมแม่พี่น้องให้เพศให้มอเพื่อนมีไข่โบมีเบียนโบกับมีแต่ว่ากินยาแบบพื้นฐานค่ะนะคือไข่ในอีลาบบได้อันั้นบออยังแบบนี้ได้ยังเก็บหัวยังตัวหอนบ้บวได้เป็นไข่บวบันนี้เศร้าแล้วบ่นนองเศร้าแล้ว ก็เป็นเพืนนดสนองหลักินยาอย่างแพรกินยาดีพดกินยาพดนะอ๋อเป็นกันซีหรือว่ากันญชมเนาะโดยยากันญชมโดยโดยโดยอ่ากัสิีวานอใดนอนพี่น้องเนาะเขาก็สงสารน้องเพิ่นอยากพาไปหาแพทย์หาหมอแต่ว่าเขาก็ยังบ่มีงบพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอ่าอยากสวยเรือน้องหลักเนาะอีหล่าอยากว่ายังกับพ่อแม่พี่น้องตอนเพ่นเบึงอยู่นี่น้องหลั ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องได้ด้วยฝากถึงพ่อแม่พี่น้องเด้อใส่บึงลุงลานเด้อโดยโดย,ดยคือตอนนี้น้องเพิ่นกะเมื่อยเนาะน้องหลนน่ะเนาะโดยโอ้โดยโดยอ่ะเดี๋ยวเฮากะสิมอบเงินให้เพิ่นเลยน้องพี่น้องเนาะ จำนวนหนึ่งพบาทหรือว่าหาแสนแปดสิบพันกีบพี่น้องเอ้ปเป็นเงินอายใจดีเ่นอยู่ทางฝั่งไทยเด้น้องหล่าเดอ้โอโดยน้องอีหลานเนาะอายก็สิมอบเงินให้น้องจำนวน1,000พบาทหรือว่าหาแสนแปดสิบพันกีบน้องหล่าเอ้เนาะเอาไว้ไปซื้อซื้อยาอถึงว่าจำนวนนี้1,000บาทก็อจาจจะบพ่พอก็คือสิพอได้แก้ไขไปน้องหล่าเอ้เนาะก็ได้อยู่อ่ะ โดไยไอ้หล่าเก็บภกษาไว้เด้อน้องเด้อถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิินสวยเรือเข้ามาอีกทั้งไอ้พามีแล้วก็เอ้ลำพอนกะสิพาน้องไปหรือว่าทุกๆคนเนาะเอยไอายอูทูบเบอร์ทุกๆคนก็พาก,า,ากันเว้ากันบางเถอผู้ใหญ,ญ่เพิินสมทบมาน้องหล่าเอ้ยสมทบปูนเหล็กพล,ละน่อยออก็พาน้องหล่าไปเนาะหนึ่งพอว่าเฮานอนห้องมอนี่กะใส่ใจกระลายหรือว่ามีสมโนคั่วบ่อน้องหล่ามีโอ้ซาลมพอน คือสมุนคั่วนี่สามารถใส่ซิทโคพสซได้เนาะแต่มันเป็นบาวบางเขตเนาะอาจจะเป็นเขตเมืองอุทุมพรเซโนแถวนั้นแต่ว่าอันนี้ขึ้นนอกเมืองมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยกัตตรงส่ใจกับซูงแน่ก็คือหลายหลายคนก็คือหู่เนาะเพราะว่าหงมอกับมันก็มีขาใา้จ่ายนเอืเอ๋ยเนาะขากวดข่ายังเอโกสองไฟเนาะสมุดไปหงมอใหญ่เห็นะห ก็คือขยายบางโตเนาะก็คือแบบว่าโบได้อยู่ในประกันนะมีประกันแต่บันนี้เข้าไปนี่โบเมนแต่ว่าขาดเสียใจยาเด้ขาดอยู่ขาดกินหลายอย่างหลายแนวเขาจะมีโดยจากสีวานเอาใดเนาะพี่น้องเอ้หนี่น่ะสงสารน้องเพื่อนคือห่งน้องเพื่อนอยู่เพราะพยานกับจำตัวก็มีแน่นะพญานนี่มันก็ถ้ามว่าเรื่องการหักษารน้องมันก็ต้องเด้งด่วนแน่นะแมน คืออีหลักกินข้าวแซ่บดีกว่าเวลากินข้าวมัแซ่บมัแซ่บฮ้กกินบ่นง่วงว่ะถือปากบ่หรือว่าจังไรถือปากทงตัวกินมัวแซ่บอถ้าเป็นนี่ยก็คือกินบ่ได้หลายมัวเลยโดยอีหลักเอาจังซีเดอร์อาหารการกินนะให้กินแบบว่าถือละหน่อยแต่ว่ากินไดหลายถือเอาเด้อโดยเพราะว่านั่นน้องสิเจ็บกระเพาะเนะโดยโดย อาจังไดกับอีหลาน้องอายกับสีคอบรบกวนแล้วน้องหลานะอทีงไห้าวามีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากซอยเ่นเข้าม้าพ่อแม่พี่น้องไอคือประจิตปจจัยเนาะหรือว่าอยากหายน้องหายชุมเฮ้าทุกคนบวพผ่านซ่องได้ก็ได้พ kind of mm ี่น้องทั้งบ่าวพมีแลยก็ซาละพรก็ได้ก็อยากหายน้องเพิ่นไปหาแพทย์หาหมอกะติดต่อมาทางชุมเฮ้าได้กระพอมเป็นสะพานบุญไหคือว่าเป็นตาสงสารน้องเพิ่นเนาะ อาจจะได้อ้ายกสิบุรุกวนน้องหลานเนาะเดี๋ยวสิไปหาทางแม่เจ้าก่อนน้องหลานเนาะอ,อ่สุดท้ายนี่อ้ายก็อยากให้น้องหลานขอบบุญขอบคุณทางอ้ายใจดีเพื่อ,นเ,อเนาะทางฝั่งไทยเพื่อบุประสงค์ออกสื่อออกน้ำหลานออขอบคุณขอบคุณเพื่อนเนายใจดีจดที่ซอยเรือนอ้องให้เป็นภูมิภูมิใส่ให้หน้องให้ลานไปเรื่ดยให้ดีเมงคนเจ็บใจได้คุไมใครมีเบาทั้งโศกเศรค่ะ หายู่ดีไม่แห้งเด้อคนเจ็ดยัยได้คของขายยัยมีเด้ออาซาถูกพีหลากขอให้ดีให้เศร้าไว้ๆเด้อน้องเด้อขอให้อยู่ดีไม่แห้งซาโดยอาเจี้ยแมนแม่นอัสสบายดีน้องลาโดยโดยเดี๋ยวมาหาทางเอื้อยพื้นก่อนพี่น้องเลยเคี่ยวเรียมเสียดสวนเลยวันนี้โดยเตรียมเสียดสวนโควาดินงามดูเนาะโดย เวลาพนเมื่อยพนว่ะดีว่านาใดโดยพนพนเมื่อยเราจะเช่าพนลเพนเมื่อยนะโดยคืออันสมมติว่าเขาไปหาแพทย์หาหมอนี่อันไปหงหมอแข่งบอกเอ่ยหรือว่าไปหงหมอกุมเจ้าพนศิแต่ละเถื่อนไปหงหมอกุมอ๋อแต่ชุดนี้เจ้าพนสิพาไปหงหมอโดยโดยขนาดไปหงหมอกุมขาดเส้นใจมันอาจจะลายกอนโดยโดยแหละเนาะถ้าว่าอันนั้นน่ะกั ฟังเบืเ่องมืออื่นนาเลยเนาะโดยมืออื่นก็คือว่าทางซาบุนมาสิพาไปบ่หเรือว่าจังไรเนาะโดยกับไปน้ำกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเลย,ยคือตอนนี้กะกะยามันบ่พอเนาะพเพราะว่าเงินอันเอาซอยเขามากกับพ่อแม่พี่นอ้องไอ้ทวาอยากซอยเขามากมาเอายเนาะโอยากพาไปกวดเบิง่งก็คือตั้งแต่ไอเตียงพาไปกับบ่ได้ไปเสกสุขภาพเบิงเ่งบ่บ่ได้ไปเลย หมว่าเฮาบ่ท่วงบ่ท่านบ่ทวงท่านบ,นบ่มีนี่แหละมัน,งน,น,นมออเงินหัวพอไปหาหมอ่ดยกัญยาทัวพญานใจอยู่บ่โดยแต่เบ,บาเตียงพ,พาไปนะกกิน,อ,นอยู่หรงหมอนกุ่มอะไรโอ้คือค่าใช้ใจ่ายนี่แพงบ่เดนบริจิตญาติอนนึ่งโดยเบ,<ะ>บาเตียงพ,พาไปเพิ่นเอาใจเท่าไหร โด้ยดูดูน้ำเพลนเนาะก็คือว่าอะไรค่ะฮักซ้ามันกะบริโภคทีนะแมนแมนเลยตะกี้กับชีบัแพงมันได้ดอกหลังล้านช่องล้านโดูในได้กับโบจักเบาเตียงเพิ่นพาไปโดยทีว่านอใด้เนาะพี่น้องเอ้ยก็คือแบบซุ้มเอื้อยอ้ายเพิ่นคือเพิ่นมาถ่ายกะอ่าอันมีิจิว่าก็เพิ่นนอเลยเนาะก็คือถ้าว่าน้องเพิ่นเมื่อยกะอัน อันเดียวให้เพื่อนกินข้าวกินน้ำก้อนหันหน้าเพราะว่าหลายคนกะน้องเพื่อนก็เมื่อยเนาะสุขภาพบบแข้งแหง,งปันได<ล>พี่น้องเอ้ยเลยกะถ้าว่าอยู่ที่มีแหงกะทายคือเก่าแะไรเนาะเรียกว่าเนื่อ<ล>ยกิน้องเอ<ล>้ยสุขภาพร่างกายกับโบอยากแข็งแหง,งปันไดมีโรคประจำโตตะกี้ฮคือใส่เลือดโบเลยตะกี้ฮใส่แต่ัหน้อยพูแต่หน้อยหน<อ>้อยน่อยเลย อยู่หาฮูกเจ็ดปีเนี่ยแะบ่อเตียงบ่อใสหรือว่าบ่อใสไปใส่เองโอ้แต่ก่อนแตมีให้นานะคายไปเข่าเลือดเพิ่นอ้โแต่ก่อนโดยแบบมีนี่แหละไปหัได้องะลรโดยอะไรจำเป็นขายขายให้ขายหน้าโดยโอ้โหแต่ก่อนนี่คือเอื้อยมีให้นาตะก้าบ่เอื้อยดยแล้ขายแล้ปัวอันน้องเค็มเพิ่นโดยโอ้โหเอื้อยหูจักว่าเพิ่นมีอาการแบบนี้นะ โฮจารก็เป็นเป็นพญานหัวใจนี่นะมาดนเราบอกจกปีแล้วแต่ยังน้อยแต่หาโฮเก็ตปีเลยก็คือปั่วมาตลอดแต่ปวดเท้าบอกโดยกับบุเมนว่านั่นกับบุได้ไปปั่วเลยแล้วก็จินทาเอาเตียงมาซอยอีกโอ้โดยไม่เงินโดย โดยบ้ได้หักษาเนี่ยบมีนี่แหละโดยกว่าเขาได้หักษาแล้วก็กินยาประจำอะไรด้วยอาการก็จะบ้โบเป็นดุอะไรแบนี้แมนแมนมีแต่ว่าเฮาก็อยากแนะนำให้เอึ่งหน่อยนึงนเู่ยเนาะกลางค่ำกลางคืนก็ให้ลงมานอนน้ำน่องเพิ่นเด้อเนาะบ่อยากให้เพิ่นนอนในกระต๊อบเพราะว่ายังเพราะว่ายันว่าเป็นนั่นเป็นนี่มากกลางค่ำกลางคืนเลยยันบ่ทวงบ่ทันเลยนะนะเนาะเพราะว่ามันก็ห่างกันประมาณสิบเมตรก็อยากให้เอื้อยแล้วก็ลงมานอนน้ำลูก เหนยาะเหนื่อยโดยคือเมื่อนี้เพิ่นก็เมื่อยเน่อาการเพิ่นก็บวชคอยดีปันใดเหนื่อยโดยโดยเจ้าสีวานอใดเนาะบาถือไพ่กบูฮู้ได้พี่น้องในเรื่องแบบนี้เนาะคืออันอันนี้น่ะหอดเดือนแล้วเพิ่นจะหายบ่หรือว่าแนวใดหอดเดือนบุ้นละเดือนหนึ่งล้านห่าเลยล้านห่าก็คือสองพันกัวโดย ก็คือให้เป็นครอบครัวแมนคือเขานำซัมปาเนี่ยื้อกินเองหมดเลยซื้อกินเองเขาก็ซื้อกินเรบูทวงโ่ทันได้สิเลยจะไปหาต่างบริเวณตไหนหาอย่างหาถ้าสมมติว่าเนาะเดี๋ยวว่าเขาได้เงินมาเนี่ยบูทวงโบทันโบคใส่นี่นะคือเหมือนกับไปหารับจ้างกับไปหารับจ้างหารับจ้างเขาเจ้าจ้างไปแล้วก็ไป โดยเพื่อนกับบไร้ห้าคทางเอื้อยคือทางเอื่อยแล้วก็น้องเข้มนี่ก็ต้องได้ไปหารับจ้างโดยโดยรับจ้างดำไห้ดำหน้าผนมีดำนาก็ได้แม่นข้าเจ้านั่นแล้วเชียญหยามันให้ข้าเจ้าโอ้รับจ้างเสียญหยามันโดยโดยเพื่อยบริมีอันยังกอเพิ่อื่นบ้านหฮาวจ๊กบ่เสียญหยานี่โจกอามนี้เนี่โอ้ใช่เสียมเอาง่ายเพ็่นกับเสียดปลูกสวนพักสวนคัวเนาะพี่น้อง ปลูกก็ได้อยู่ได้กินเพิ่นก็ได้งง่ายยลเเพีโดยเอาเืิอนี้เขากับมามอบเงินให้น้องเข็มเพิ่นเลอเนาะจำนวนเงินหนึ่งพันบาทหรือว่าหาแสนแปดสิบพันเลยแต่ว่าไปหาหมดหาหมอมื่ออื่นกะเอาเงินจํานวนนี้เนาะถึงว่ามันสิบปพ่อกับอะไรก็จังวากันโดยเพราะว่าคือซุมน้องมาไายนอกจากเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเอยเนาะเลยท่าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเมตตาสงสารชุมเฮากะ มาเป็นสะพานบุญให้เพิ่อน <No. S 1> นาชุมเฮาก็อยักซอยสุดๆและก็ได้แต่ถ่ายให้เอฟซีเพื่อนได้เบิง้ง <No. No. S 1> โดยก็อยากสวยเพื่อนมนุษย์น้อยพี่น้องเนาะ, <No. S 1> ะฟังเราเฮาถ้า,าว่าพ่อแม่พี่น้องอยากสวยเขามาก็ติดต่อมาทางชุมเฮาได้เนาะแล้วก็ทุกๆท่านผูมาถ่ายขอบครัวเพิ่น <No. S 1> โดยกระทืนอนน้องเพิ่นก็เป็นผู้สรงสารเลยพี่น้องเนาะเป็นตาสรงสารว <No. S 1> ่าสันส่นซะขอบครัวเพิ่นเนาะ <No. S 1> ทางพ่อแล้วก็น้อง แต่ว่าไอ้เพิ่นโบเห็นเนาะเพราะว่าเพิ่นโดยคั่มพุ่นลำเพันไม่ได้สักมัโดยโดยมีแต่ว่ามื่ออื่นถ้าว่าเพิ่นนั่นก็ให้เพิ่นอยู่สักก้อนเนาะเพราะว่าบางเทอมีคนมาถ่ายเพิ่นอยากเค้นพอน้องเข้มนะโดยโดย อาจังได้ชุมเฮากับสิบุรบกวนแล้วเนาะเอ่ยเนาะสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวมีโอกาสกับจังสีมาไม่หรือว่าเมื่ออื่นกับจังสิข่ามาเยี่ยมมายาไม่โดยโดยะจังไดยกะขอให้ดีให้เศร้านะมียังกะโทรหาเด้อยมีแห้งพวกผู้ใหญ่ใจดีก็ได้สุขภาพแข็งแรงงาเงินนะครกะเรื่องให้คนอยู่ดีมีแห้งเป็นหุ่มโพมุ่ชายให้ลูกให้เต้าพวกบบาวส้าคือกันอยู่ดีมีแห้งเดินทางให้ปลอดภัย ให้สุขภาพเข้มแข็งให้มีแต่บุญหลักผูแพงเด้อสาเด้ออ่ะโ,โดยเลยอาจจะได้กลับก่อนเนาะสบายดีโดยสบายดีก like ็โอเคผมแม่พี่น้องเอ๋ยบ่าพมีมาเมื่อนี้เนาะกับมาเป็นสะพานบุญให้ทางอายใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ๋เพิ่นก็ได้มอบไม้ให้บ่าวพมีเป็นสะพานบุญให้เนาะมอบเงินให้เพิ่นจำนวน 1,000บาทพ่อแม่พี่น้องไอ้หรือว่าหาแสนแปดสิบพันกีบเนาะก็ต้องขอขอบุญขอบคุณไอ้หลายๆเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมันควงยืนเนาะความเจ็บบวให้ได้ความไข้บวให้มีปสัสจากโรคภัยไข้เจ็บทางปวงเนาะไอ้หายมาเมื่อนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาไอ้ร้อยเท่าพันเท่าเนาะโดยสําหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องไอ้ทว่าวพ่อแม่พี่นอ้อ,อ,อ,นองเนาะอยากสอยเรือน้องเค็มเพิ่นเข้ามาขอบครัวเพิ่น คือตอนนี้น้องเพิ่นกับบค่อยสบายปันใดพี่น้องกรู้สึกว่าเมื่อยเนาะเมื่อนี่ก็เมื่อยอะไรก็เพียหรือว่าอาจจะเป็นอันเอื้อยอายมาถ่ายหลายคนก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้องเอ้โดยอาจจะด๋พ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขสุคนเด้อเนาะถ้าว่าอยากช่วยน้อง่นเข้ามาหายซุมเฮาพาเพิ่นไปหาแพทย์หาหมอพี่น้องเอ้เนาะไปหากษาเพิ่น กติดต่อมาทางบ่าพพมีและก็สาวลำพรได้เนะพี่น้องเนาะสำหรับกิปนี้กะลาไปแล้วผมแหมพี่น้องเลยสบายดีสบายดี